ราคาประมาณ 400 กว่า US ดอลลาร์นะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณหมื่นปลายถึง 20,000 เลยนะครับ 20,000 กว่ากลางอาจจะ 20,000 ปลายก็ได้ นี่เป็นมีดที่ยืมมาโดยเจ้าของคือ Mr. Big Boss นะครับ Microtech นะครับ กล่องเป็นเท้าเหยี่ยวเท้าไก่กรงเล็บเหยี่ยวอินทรีอะไรเงี้ยสีแดงแบบนี้นะครับ มีชื่อยี่ห้อ Microtech อยู่ Never compromise ไม่เคยบันยะบันยังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดความเป็นมาบริษัทเขา Microtech เป็นมีด เขาจะผลิตมีดหลายแบบนะครับ แต่เน้นๆก็จะเป็นมีด OTF หรือว่ามีดออโต้นะ ดันสวิตช์ขึ้นลงเป็น Dual Action ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Brachial นะครับ Brachial นะครับ ถ้าอ่านเป็น accent ภาษาอังกฤษก็ Brachial นะครับ Brachial Brachial นะครับ B R A C H I A L Brachial นะ Brachial Auto S คือ Standard ทับ E คือคมปกตินะครับ คมทั่ว ๆ ไป Tactical Standard รหัสคือ 268A-1T นะครับ มาดูเลยนะครับผม ในกล่องจะมี โฆษณา pamphlet แผ่นพับนะครับ การดูแลมีดเงื่อนไข แล้วรวมถึงแนะนำพื้นฐานด้วย ซองจะเป็นซองพลาสติกหนา แล้วก็จะมีคำเตือน Caution Sharp Edge Inspect by MS นะครับ ก็คือเป็นชื่อคนตรวจมีดเล่มนี้ก่อนออกนั่นเอง ซึ่งเป็นการประกันว่ามีดเล่มนี้มีความปกติในการใช้งานนะครับ ไม่ได้มีอะไรเสียหาย ตัวมีดมาในลักษณะเป็นมีดพับนะครับ เป็นกดปุ่มแล้วเปิดเนาะ มีดด้ามเขาจะโค้งๆนะครับ ดีไซน์ตัวนี้น่าจะ Bastinelli ออกแบบนะ เพราะว่าผมคิดว่ามันมีเส้นสายมี design language ของ Bastion นะครับ อยู่พอสมควรเลย น้ำหนักมาดูกันเลยนะครับ มีดทั้งเล่มหนักอยู่ที่ 122 กรัมนะครับ 122 เนาะ ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ไม่เบามากแต่ก็ไม่ได้หนักมาก ด้ามเมื่อพับอยู่นะครับ เราจะลองมาดูกันว่ายาวเท่าไหร่ พับอยู่ที่ 12 เซนติเมตรโดยประมาณนะครับ 4.7 นิ้วนะครับ โดยประมาณ แล้วก็เมื่อกางออกนะครับ มีดมีความยาว overall ทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่ มาดูกันเลย สเปคละเอียดไปอ่านใต้คลิปเนาะ ประมาณ 8 นิ้วนะครับ หรือประมาณ 20.5 เซนติเมตร ใบมีดราวๆ 3.4 นิ้วนะครับ ไม่ถึง 3.5 3.3 3.4 นิ้วประมาณ 8.7 เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้ใช่มีดที่เล็กนะครับ น้ำหนัก 122 กรัม ตัวนี้ชื่อของเขา Brachial หรือ Brachial เนี่ย มัน แปลว่าแขนนะครับ arm แขน ARM arm ที่แปลว่าแขนนะครับ ซึ่งชื่อเนี่ยผมอ่านแล้วผมนึกถึงตัวอันนี้เลย ไดโนเสาร์นะครับ ชนิดหนึ่งที่เป็น sauropod sauropod คือไดโนเสาร์สะโพกกิ้งก่าที่เดินสี่ขานะครับ ที่กินพืชใน Jurassic Park ตัวแรกที่ดรอาเลนแอลลี่เซตเลอร์นะครับ เห็นคือที่มันกินต้นไม้นะครับ คือ Brachiosaurus นะครับ ก็คือเป็น เดี๋ยวอาจจะ insert รูปแถวๆนี้นะครับ เด้งขึ้นมา Brachio Brachio นะครับ ก็คืออันนี้คือ Brachial อันนั้นคือ Brachio ก็คือ ชื่อภาษา Brachial มันแปลว่า แขนในภาษากรีกหรือลาตินผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือมันแปลว่า arm lizard คือมันเป็นไดโนเสาร์ที่คอยาวเหมือนกับเอามือเอื้อมไปหยิบนู่นหยิบนี่ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นชื่อที่ เหมาะสมกับตัวเขานะครับ ส่วนรุ่นนี้คือชื่อรุ่น Brachial นะ Brachial Brachial มันเหมือนแขนหรือไงผมก็ไม่รู้เนาะ แต่ดูเหมือนเผินมันจะเป็น upswept นะครับ คือเป็นลักษณะคือสันมีดมันกระดกขึ้นปลายชี้ขึ้น Trailing point นะครับ ขึ้นแบบนี้ upswept หลังก็จะโค้งลงนะครับ แน่นอนเพราะว่าใบมีดมันโค้งเวลาพับก็ต้องโค้งลงนะครับ ส่วนของด้ามที่มีในรุ่นนี้ก็จะเป็นด้ามอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ซึ่ง Microtech ก็จะนิยมใช้อลูมิเนียมอลลอยผลิตด้ามอยู่แล้ว จะมีวัสดุอื่นอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยเกรด 6061T6 หรือไม่ก็ 7075 อะไรประมาณนี้นะครับ ซีรีส์ 6000 7000 ก็จะมีความแข็งแรงยืดหยุ่น น้ำหนักเบาทนการกัดกร่อน แล้วเขาก็จะมีการทำ anodize เป็นสีต่างๆนะครับ ซึ่งในตัวนี้จะเป็นสีดำ แต่ผมรู้สึกว่าดำของเขาไม่ค่อยดำเท่าไหร่ มันจะเป็นดำอมน้ำตาลแดงๆไหมพี่ๆลองดู ลองเทียบกับถุงมือผม ลองเทียบกับ background แล้วก็เทียบกับใบ จะเห็นได้ว่ามันจะมีความดำที่มันจะมีความน้ำตาลบนอยู่ไหม น้ำตาลแดงๆ ม่วงๆ บอกไม่ถูกไหม รู้สึกแบบนั้นกันไหมฮะ ส่วนของด้ามเนี่ยจะมีการทำลายกันลื่นด้านบนนะครับ รวมถึงตัว spacer หรือ stand off นะครับ เป็นอลูมิเนียมสีดำกว่านะครับ อยู่ตรงกลางทำให้ จับแล้วอยู่ในอุ้งมือตรงนี้นะครับ จะช่วยกันลื่นได้นะครับ ในการบีบจับแล้วก็การ control มีด สันมีดก็จะมีความโค้งนะครับ ตวัดขึ้นบริเวณด้านบนใบ แต่ตรงนี้จะเป็น jimping ทั้งตรง frame และตรงสันด้านใกล้นะครับ ใกล้กับนิ้วโป้งตรงนี้ ส่วนด้ามจะมีลายกันลื่นเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ อยู่ แล้วก็จะมีการลดความหนารวมถึงลดมุมเหลี่ยมนะครับทำให้เวลากำอยู่ในมือเนี่ยรู้สึกว่ามีดมันโค้งเข้ามือมากๆนะทั้งอุ้งมือด้านหลัง ทั้งง่ามมือหรือว่านิ้วมือนะครับ ด้านบนแบบนี้ก็ทำให้ control มีดได้สะดวกขึ้น มีลายกันลื่นฝั่งนี้นิดนึง จุดหมุนเป็น Torx key ขนาดใหญ่นะครับแล้วฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเป็นสีดำหมดเลย คลิปเป็นคลิป Deep Carry นะครับ ประมาณหนึ่งเนาะไม่ deep มากแต่ก็ deep พอประมาณ เป็นคลิปสเตนเลสสีดำแล้วมีโลโก้ Microtech มือเปล่าถ้าลูบตรงนี้จะไม่รู้สึกสะดุดมือเลยนะครับ มันจะเรียบไปเลย เช่นเดียวกับ marking ต่างๆที่อยู่บนใบ ส่วนท้ายก็จะมี lanyard ring หรือ lanyard hole นะครับ เป็นช่องสำหรับร้อยเชือก พร้อมกับลายกันลื่นด้วยนะครับ ในกรณีที่เราจับ reverse grip แบบนี้แล้ววางนิ้วโป้งพักใช้เป็นอาวุธ คมกับปลายก็จะชี้ออกประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้ชี้ออกเยอะมากนะ เพราะว่าปลายมันกลับชี้เข้ามาใกล้ๆตัว ซึ่งเล่มนี้แน่นอนนะครับว่าเป็นมีดที่ดีไซน์มาเพื่อเป็น everyday carry เน้น tactical นะครับ คือใช้ยุทธวิธีต่อสู้ก็ได้ หรือใช้งานเป็นอาวุธอย่างอื่นก็ได้ ไม่ได้เป็นมีดใช้งานทั่วไปแน่ๆนะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนกลไกการเปิดกางแล้วก็ล็อกจะเป็นปุ่มนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของตัว ด้ามนะครับ ด้านบนสุดเนาะฝั่งด้านซ้ายของด้ามนะครับ เมื่อเราจับไปด้านหน้าแบบนี้ จะเห็นว่าปุ่มก็จะเป็นโลหะสีดำนะครับ มีลายกันลื่นแล้วก็สัมผัสในที่มืดรวมถึงใส่ถุงมือแล้วก็รู้ว่านี่คือปุ่ม ไม่ไปกดผิดตรงนี้แน่นอน เพราะมันอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ใบเนี่ยก็จะเป็นใบที่มีความโค้งตวัดปลายขึ้นนะครับ ซึ่งท้องมีดหรือ belly นะครับจะมีความโค้งขึ้นจากบริเวณส่วนโคนจนถึงปลายทำให้มีดนี้เหมือนมีด แล่อะไรสักอย่างออกแนวภารตะนิดๆนะครับ เหมือนมีดแขกแบบเนี้ยนะครับ ส่วนข้างใบเนี่ยเขาก็จะมีชื่อยี่ห้อ แหล่งผลิตปีเดือนผลิต serial number มีทั้งหมดทุกอย่างเลยแม้กระทั่งโลหะ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดู Brachial -A ก็คือ Brachial Auto นะครับ เปิดด้วยปุ่มเนาะ ฝั่งนี้จะเป็น serial number SN นะครับ 3297 เล่มที่ 3297 ผลิตกี่พันเล่มผมไม่รู้กี่หมื่นเล่มไม่รู้ Microtech USA เดือนกันยายนปี 2023 มีดยังใหม่อยู่เลย แล้วก็เหล็กที่ใช้เป็น Stainless Steel เกรด0จาก b o l e Udenum M390 นะครับ ทนการเสียดสีสูง ความแข็งสูง รักษาคมดี ต้านสนิมดี ใบจะเป็นสีดำนะครับ บริเวณคมที่เป็น flat ground หรือ flat grind แล้วก็จะเป็น satin finish ตรงนี้นิดเดียวนะครับ สันก็จะเป็นสีดำหมด ซึ่งอันนี้เป็นการแสดงทักษะนะครับ ให้เห็นว่า Microtech ใส่ใจแล้วก็มีทักษะการผลิตที่สูงมากนะครับ เพราะว่าปกติเราจะเห็นตรงบริเวณคมที่เป็น ส่วนที่ตัดเฉือนตรงนี้จะเป็นสีซาตินไม่ก็ stonewash แต่ตัวนี้ใช้เป็นสีดำนะครับตรงนี้เท่านั้นนะที่เป็นสีเงินนิดเดียวแล้วก็เป็นสีดำอีก ซึ่งเขาก็ต้องทำดำมาก่อนแล้วมาขัดเอาแค่ตรงนี้ออก ซึ่งโอ้โหทำยากนะ แล้ว Microtech ก็ชอบทำอะไรแบบนี้ด้วย Blade play นะครับ บนล่างซ้ายขวา ซ้ายขวาไม่มีนะครับ บนล่างก็ไม่มีแน่นมากนะครับ การพับกลับก็คือกดปุ่มนี้ลงไปนะครับ ให้สุด แล้วก็ตัวมีดก็จะมี spring assist ช่วยกางนะครับ ถ้าเราไม่พับให้สุดก็จะไม่เก็บ มันก็จะดีดกลับ หรือเมื่อเรากดปุ่มลงไปแล้วนะครับ เราต้องการจะเก็บก็คือต้องพยายามดันตัวใบมีดให้ลงมาถึงจุดที่มันล็อกนะครับ แล้วมีเสียงแก๊ก ปุ่มก็จะถูกดีดกลับขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูอีกทีนึงนะครับ ปุ่มมันยังจมอยู่เนาะ พอดันถึงจังหวะเมื่อไหร่ ปุ่มมันก็จะดีดกลับขึ้นมา แล้วเราก็จะสัมผัสได้ว่าตอนนี้มีดพร้อมใช้ การกางจุดหมุนทั้งหมดก็เป็น washer นะครับ แล้วก็กางอัตโนมัติด้วยการกด เพราะฉะนั้นอย่าเอาอะไรไปขวางตอนที่มีดมันกางนะ ดีดแรงมากนะครับ ถ้าผมลองจับแค่นี้จะสังเกตดูว่ามีดแทบจะหลุดมือ เพราะฉะนั้นเวลากาง พ้นทางใบแล้วจับให้ถนัดนะครับ แล้วกดปุ่มลงไปแบบนี้ มีดก็จะดีดออกมา มือสั่นเลย นี่ก็เป็นมีด Combat นะครับ หรือจะเป็น Everyday Carry slash Tactical เล่มหนึ่งที่ หน้าตาดุเฟี้ยวมากนะครับ จาก Microtech นะครับ น่าจะเป็นดีไซเนอร์เป็น Bastinelli หรือ Bastion นะครับ เขาเป็นคนออกแบบหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะมันคล้ายกับ Bastinelli Knife มากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือ Microtech Brachial Auto นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม ถ้าไม่มีพี่ให้เขาให้ยืมผมไม่มีปัญญาซื้อแน่ๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า Microtech รีวิวไปหลายรุ่นแล้ว search ในช่องได้เลยว่า Microtech มีกี่รุ่นที่รีวิวไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันครับ Hebi Raiden out.